การที่เราจะโกรธใครเกลียดใครติฉินนินทาใครนั่นเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราทั้งนั้น ถ้าเราไม่โกรธไม่เกลียดใครเลย คนนั้นจะโกรธจะเกลียดเรายังไงก็ กรรมนั้นก็มาถึงเราไม่ได้ เพราะจิตเราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้ไปติฉินนินทา เรียกว่ากรรมนั้นมันตีกลับ นะ ไปรษณีย์ส่งกลับไม่มีผู้รับ นี่ผู้ปฏิบัติไม่ถึงอะ ชะเง้อชะแงหาไปรษณีย์อยู่นี่แหละเนาะ <laughs> นั่น เมื่อไหร่ไปรษณีย์มันจะมานานๆเข้ามักจะโมโหไปรษณีย์ ฐานะส่งของช้าส่งของไม่ถึงนั่น เนี่ยกรรมอยู่ที่ไหนเนี่ย เห็นไหม นี่แหละ เราก็จะต้อง แก้ไขกันนะฝึกฝนกันดีๆ ต่อให้เป็นสามีภรรยาอาจารย์ก็พูดอยู่ประจำพูดจนซ้ำซากนั่นแหละ ถ้าอยู่ต้องอยู่ดี จากต้องจากดี นะ เมื่ออยู่ทั้งทีก็อยู่ให้มันดี เมื่อจะจากทั้งทีจากให้อย่างดี ไม่ใช่อยู่ก็เป็นทุกข์จากก็เป็นทุกข์ นั่นก็ถือเป็นกรรมของเราเป็นวิบากของเรา ที่เราไม่ได้เพียรบารมีไม่ได้มาตัดมาปลงมาวาง นั่น พระอาจารย์จะให้อะไรจากใครเข้าไปให้แล้วก็ให้เลย ไม่ทวงบุญ ไม่ทวงคุณ นะ ในของข้อ ถ้าได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอาไม่ยกมาเป็นทุกข์แล้ว เขาถึงได้บอกว่า พ่อแม่มีทรัพย์มีสมบัติอย่าไปยกให้ลูกหมด ถ้ายกให้หมดบางทีเราไม่มีบุญต่อลูกเดี๋ยวลูกมันทิ้งนะ ใครมีลูกมีสามีมีภรรยาใครไปยกอะไรให้ใครเขาหมดนะ เดี๋ยวยกให้หมดเดี๋ยวเขาทิ้งเราเดือดร้อน <laughs> นั่น คนถูกทิ้งก็เป็นทุกข์ คนทิ้งไปก็ต้องเป็นทุกข์ ทุกข์มันไม่ได้ไปไหนมันตามเราเหมือนเงา นั่นถ้าทุกข์ตามมาถึง ทันวันไหนวันหนึ่ง นั่นแหละ บุคคลคนนั้นถึงจะเห็นกรรมจริง ระหว่างกรรมตามมาไม่ถึง จะไม่รู้ในกรรมในทุกข์นั้นเลย โบราณเขาถึงบอกว่า ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตน